หมอไม่รู้จะจ่ายยาอะไรให้คุณนะ เพราะว่าหน้าคุณอะติดสารสเตียรอยด์
อืม
หมอเขาก็บอกเลยบอกว่าอืมฉีดสิวให้ได้นะ แต่ว่าไม่ได้แบบว่ารักษาได้ตลอด เพราะว่าไอยาที่ฉีดสิวอะก็คือสเตียรอยด์ ก็เครียดนะคะ แล้วก็ก็ต้องยอมรับว่า เอ้ย บางครั้งมันก็หุยจากหน้าเราดีๆ แล้ววันหนึ่งหน้าเราต้องมาเป็นอย่างเงี้ย
อืมมันก็
เออ ก็เสียใจ ก็แอบร้องไห้เออ
เครียด
ใช่ เวลาแบบว่าไปในห้องน้ำอย่างเงี้ย ห้องน้ำอย่างเงี้ย เวลาล้างหน้าแล้วแบบมือลูบหน้าตัวเองสากเป็นปวกเลยอะค่ะ
อืม
ก็แบบโอ๊ยน้ำตาก็จะไหลอะไรอย่างเงี้ย คือเราอยาก เราอยากตัดขาดวงจรตรงเนี้ย เราต้องทำยังไง
อืม
มีบอกว่า เอ้ย เป็นธรรมชาติบำบัดโน่นนี่นั่น อะ ไหนๆแล้วแบบเอาเป็นชุดแบบเหมือนชุดทดลองมาใช้ก่อน เริ่มแรกต้องยอมทำใจว่ามันผุดออกมา ตอนที่ผุดนะคือถามว่า เราจะหยุดไหม ความคิดทุกคนที่เป็นสิวสเตียรอยด์ตรงเนี้ย
ช่วงแรกที่ใช้จะเป็นเหมือนกัน
ช่วงแรกใช่จะมีความรู้สึกเลยว่าคุณจะไปต่อหรือคุณจะหยุด แล้วคุณจะกลับไปวัฏจักรเดิมไหม เฮ้ย ฉันใช้สารเคมีอยู่ในร่างกายฉันเยอะ ดังนั้นวันนี้ใช่ตั้ง
กี่ปีอะเนาะ
สี่ห้า ปี ดังนั้นวันนี้แค่แบบเดือนสองเดือนที่ฉันจะต้องแบบขับมันออกมา ทำไมฉันจะทนไม่ได้ ก็ดีขึ้นแล้วก็ happy ขึ้น ก็คือมั่นใจมาก็ต้องผู้หญิงเราอะเนาะ
เออ
ก็อย่างที่บอกค่ะ หน้ามีอยู่หน้าเดียวอะ <laughs> ถ้าสมมติมีหลายหน้าก็จะดีนะคะ เผื่อหน้านี้เป็นปวกก็เปลี่ยนหน้าได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ในตอนนั้นก็คือทำงานนะคะ เป็นปวก
อืม
คนในออฟฟิศก็ถามว่าไปทำอะไรมา ตอนนี้นะคะ หนูจะมีวัฏจักรสามวัฏจักรค่ะคุณพี่ อันแรกเลยหนูจะเป็นปลวกก่อน ตอนนี้ก็คือเป็นปลวกอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้สถานะหนูคือเป็นคางคกค่ะ เพราะว่าปลวกหนูหายแล้ว หนูเหลือแต่รอยค่ะ ตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าหนูเหลือแต่รอย แล้วต่อไปอะค่ะ หนูก็จะเป็นพระนางอุทัยเทวี หนูก็จะสวยงามเหมือนเดิมอะไรเงี้ย ฉันไม่ได้แบบเดินเข้า หมอแล้วนะ
อืมอืม
ฉันไม่ต้องไปใช้ครีมเน็ตไอดอลนะ เลเซอร์หน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ไปใช้ เพราะว่าเราเราถือว่าเฮ้ยเรา เราอยากให้ผิวเราแบบแข็งแรงกลับคืนมา
แต่รู้สึกได้เลย
อันนี้โอพอกมาเนี่ยจะเข้าสู่หกเดือนละ ช่วงสามเดือนแรกคุณต้องยอมทนนะ
อืม
มันจะมันจะขึ้นแล้วมันก็จะยุบ แล้วมันก็จะเวียนอย่างเงี้ย แล้วจนมาเดือนที่สี่ที่ห้าปุ๊บ หน้าคุณจะเริ่มแข็งแรงแล้วก็จะเหลือรอยละ พวกสเตียรอยด์ต้องเข้าใจเลยว่าถ้าหน้าเราติดสารปุ๊บ บางวันมันจะดี บางวันแบบไม่ได้ทำอะไรนะ อยู่ดีๆสิวขึ้น บางบางวันอุ้ยทำไมหน้ากูแย่จัง อุ้ยทำไมวันนี้หน้ากูสิวไม่ขึ้น แต่พออีกมาวันหนึ่งขึ้น สามเดือนเนี่ย มันจะวนอย่างเงี้ยค่ะคุณปอม
อืม
จนมาเดือนที่สี่ที่ห้าที่หกเนี่ย มันจะเริ่มคงที่เออ
เริ่มปรับเริ่มปรับจริงๆละ
เริ่มปรับ เริ่มปรับจริงๆละ หน้าเราก็จะแบบอ่ะเหลือรอยละ เริ่มแบบเฮ้ยถ้าแบบไม่ได้ไปเอาอะไรใส่หน้าหรืออะไรเงี้ย ก็จะไม่ได้ไม่ได้เป็นสิวแบบผุดขึ้นมาละ เริ่มแบบแห้งหลุดออกหลุดออก
อืม
พอถึงจุดหนึ่งของของชีวิตที่แบบเราสารพัดสารเพในการใช้ครีมมา สุดท้ายเว้ยคนเราแม่งสูงสุดขึ้นสู่สามัญน่ะเราต้องบอกว่าเฮ้ยธรรมชาติแบบมันอาจจะต้องใช้เวลานะ ใช้เวลานะ แต่ว่าถามว่ามันยั่งยืนกับคุณไหมอันเนี้ย มันคือความจริงอะค่ะว่าสุดท้ายก็แบบมันยั่งยืนกว่าค่ะ